อยากเล่น Assasin's Creed Mirage ที่สนุกกว่าภาคใหม่อย่าง Assasin's Creed Shadow ต้องสเปคยังไง วันนี้เรามาคุยกันครับ Assasin's Creed Mirage ภาคนี้นะครับ ซึ่งเป็นเกมแฟรนไชส์ของ Ubisoft ที่ Mirage เนี่ยก็จะไม่ได้เป็นแนว อาร์ พี จี แล้วนะครับ ต้องบอกว่าในเกมนี้ครับ มันจะย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนที่จะเกิดภาคของวาฮาร่าเกิดขึ้น ซึ่งแน่นอนว่ามันจะเล่าผ่านตัวละครหลักที่ชื่อว่าบาซิมนี่แหละ มีอาชีพเป็นโจรลักเล็กขโมยน้อยก่อนที่เขาจะไปเจอเพื่อนของเขาที่ชื่อว่านีฮาวซึ่งสองคนนี้เขาพากันชักชวนกันในการไปปล้นนะครับบ้านของคนรวยเพื่อที่จะเอาเงินทองเหล่านั้นเนี่ยมาเพื่อจุนเจือในชีวิตประจำวัน ซึ่งแน่นอนว่าในภาคเกมของ Assasin's Creed Mirage ตัวนี้ก็ทำให้ได้เห็นถึงความมุ่งมั่นของทาง Ubisoft เขาเอง ในการที่เขาจะตอบสนองความต้องการของกลุ่มแฟนเกมของเขานะครับ ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนได้เห็นแล้วต้องรู้สึกว่าสดชื่นแน่ๆ เพราะหลังจากที่ตัว Assassin's Creed เนี่ยอยู่ภายใต้ร่มเงาของ อาร์ พี จี มานานมากๆ ซึ่งในตัวภาคของ Assasin's Creed Shadow เนี่ยก็ออกมาในรูปแบบของ อาร์ พี จี ใช่ไหมครับ ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนผมเชื่อว่าการที่เราเล่นเกมแนว Assassin's Creed เนี่ยก็อยากจะได้อารมณ์และความรู้สึกของเกมที่เป็นแบบนักฆ่าสังหาร และถ้าหากว่าคุณต้องการที่จะเล่นเกม Assassin's Creed เนี่ยภาคนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาคนะฮะที่น่าสนใจเพราะว่าในเรื่องของภาพที่สวยงามบรรยากาศก็ดีด้วยนะครับ แล้วในเรื่องของด้านกราฟิกเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นในเรื่องของ dynamic อะไรต่างๆพวกนี้ครับ การออกแบบมันทำออกแบบมาให้ดูโดดเด่น แน่นอนว่าอาจจะไม่ได้สวยเท่ากับภาคใหม่อย่าง Shadow นะครับ แต่แน่นอนว่าในตัว Assassin's Creed Mirage ภาคนี้กราฟิกก็ไม่ได้ออกมาดูแย่ไปกว่ากันเลย ดังนั้นผมจะบอกเลยว่าเกมนี้นะครับมันเป็นเกมที่ไม่ค่อยได้กินสเปคอะไรมากมายขนาดนั้น มันมีเรื่องของ ดี แอล เอส เอส ใน อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ Ti ตัวนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยสเปคขั้นต่ำในการที่เราจะเล่นเกม Assassin's Creed Mirage ได้เนี่ยนะครับที่เขา request มานะครับก็จะเป็นในส่วนของ ซี พี ยู เป็น Intel Core ไอ เจ็ด สี่เจ็ดเก้าศูนย์ เค หรือว่า เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า หนึ่งพันหกร้อย ซึ่งแน่นอนผมมองว่าสเปคขั้นต่ำไม่ได้สูงอะไรมากใช่ไหมซึ่งถ้าย้อนกลับไปนี่ก็ ไอ เจ็ด Gen สี่ นี่ก็เก่าพอควรอยู่นะ แล้วก็ RAM ที่เขา request มาก็คือ แปด การ์ดจอขั้นต่ำที่เขาต้องการก็คืออาจจะเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ นะครับ หรือว่าจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของสเปคขั้นต่ำที่เขาเน้นมาเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้เน้นไปเรื่องของ ซี พี ยู เลย แต่ส่วนใหญ่หลักๆเราจะเน้นไปเรื่องของการ์ดจอเป็นหลักเลยด้วยซ้ำนะครับ Full เอช ดี หกสิบ เฟรม ซี พี ยู ก็จะเป็น ไอ เจ็ด แปดพันเจ็ดร้อย เค หรือว่าจะเป็น Ryzen ห้า สามพันหกร้อย การ์ดจอก็จะไปอยู่ที่ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกหกศูนย์ Ti หรือว่าจะเป็นค่ายแดงนะครับ ก็จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ที App Storage เนี่ย สี่สิบ กิกะไบต์ อยู่แล้วสำหรับเกมนี้นะครับ ใช้พื้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับ ขึ้นไปเล่นใน ทู เค แน่นอนว่า ซี พี ยู มันก็ต้องอัพขึ้น ไอ เจ็ด เก้าพันเจ็ดร้อย เค Ryzen เจ็ด สามพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ RAM เป็น RAM สิบหก นะครับสำหรับเล่นภาพ ทู เค ก็ยังคงเล่นได้ ในส่วนของการ์ดจอก็จะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ เอ เอ็ม ดี อาร์ เอ็กซ์ ห้าพั พันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที การ์ดจอเริ่มจะสูงแล้ว แต่ถ้าผมว่าเอาสเปคที่แนะนำจริงๆ ผมมองว่าขั้นต่ำที่ต้องเป็นเนี่ยก็จะเป็น Ryzen ห้าพันหกร้อย หรือว่าจะเป็น Intel Core ไอ ห้า สิบสองสี่ร้อย เอฟ เนี่ยผมว่าสเปคเนี้ยคือได้ได้ทุกเกมอยู่แล้ว ถ้า โฟร์ เค ก็จะเป็น Intel ไอ ห้า นะครับ สิบเอ็ดหกร้อย เค หรือเป็น Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ จริงๆ ขึ้นไปเป็น ไอ ห้า เจ็ดสิบสอง เลยดีกว่า เพราะว่าสเปคมันก็จะสูสีกันกับ Ryzen ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ใช่ไหมนะครับ ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยนะครับเขาขึ้นอัพไปเป็นถึง อาร์ ดี เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ เลยนะ สเปคขั้นต่ำที่เขาแนะนำมาแต่ละตัวเนี่ยนะครับ รู้สึกว่ามันจะไม่ได้เน้นในด้านของ ซี พี ยู ซะส่วนใหญ่ แต่จะเน้นในส่วนของการ์ดจอ แล้วก็ในเรื่องของกราฟิกเข้ามา ดังนั้นนะครับวันนี้สเปคที่เราเอามาใช้ในการทดสอบก็จะเป็นสเปคที่ไม่ได้โหดอะไรมากมายนะแต่เป็นสเปคระดับกลางๆที่หลายคนสามารถจับต้องได้ อย่างเช่นตัว ไอ ห้า สิบสองสี่ร้อย เอฟ เหมือนเดิม เมนบอร์ดเป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม จาก ASUS RAM เป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ Kingston Fury สิบหก กิก Dual Channel นะครับ เป็น ดับเบิลยู ดี Black เอ็น วี สาม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ Power Supply ก็จะเป็น Aero Cool หกร้อย วัตต์ แล้วก็อยู่ในเคสชวนวู Black นะครับผม ราคาแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเองนะครับ ได้เครื่องพร้อมจอขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์จาก Xpose ไปด้วย ซึ่งใครที่แบบอยากเล่นเกมในงบ หมื่นแปดพัน ไม่เกิน สองหมื่น เนี่ย ผมว่าได้พร้อมจอด้วยอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะนะครับ เรามาพูดถึงการเล่นกันบ้างนะครับผมในเกมนี้มันจะมีการปรับเนี่ยตั้งแต่ low จนถึง ultra very high เราจะเริ่มตั้งแต่ low ก่อนนะครับ low เนี่ยนะครับ frame rate เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรมถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรม ในการปรับ low แล้วก็เปิด ดี แอล เอส เอส และเรื่องของการเล่น gameplay อะไรต่างๆ ก็ถือว่าไม่ได้แย่เลย พอมาดูในส่วนของ medium กันบ้าง medium เนี่ยเวลาเราเล่นไปปั๊บเนี่ยมันก็จะ frame rate จะไม่ได้ต่างจาก low มากเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็ยังมีในส่วนของ ดี แอล เอส เอส Balance เนี่ยในการช่วยอยู่นะครับ มันก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรมนะครับ อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าผมมองว่าในส่วนของการเล่น Assasin's Creed Mirage เนี่ยนะครับ มันยังเล่นในส่วนของ Medium แล้วก็ระดับ High ได้ง่ายๆเลยนะฮะ สบายๆ เล่น High ได้แบบสบายๆ เพราะว่าตัว High เนี่ย frame rate มันก็ไม่ได้ต่างจาก Medium เท่าไหร่ เอาง่ายๆคือ frame rate แต่ละตัวในการปรับการตั้งค่านะครับ เมื่อมีการใช้ ดี แอล เอส เอส ด้วยอยู่แล้วเนี่ย frame rate จะตกห่างกันประมาณ สิบ เฟรม ไม่เกินนี้ พอเป็น High บวก ดี แอล เอส เอส Balance เนี่ยนะครับ มันก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรม ประมาณนี้เลยไม่ต่างกันมากมายเท่าไหร่นะครับ ไม่ต่างกันเยอะมากมาย เพราะนั้นเนี่ยเราจะถ้าหากว่าเราอยากจะเล่นเอาภาพสวยนะครับ พลังดิบถามว่าไหวไหมกับตัวนี้ พลังดิบเนี่ยยังพอไปได้นะครับ พลังดิบยังพอไปได้ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยใช้ ดี แอล เอส ด้วยไปเลยก็ดี มาดูในส่วนของตัว very high บ้างครับ พอเราปรับเป็น very high frame rate เนี่ยก็จะ drop ลงมาหน่อยนะครับ เพราะว่าเรื่องของเงาเรื่องอะไรต่างๆ detail รายละเอียดต่างๆ มันเริ่มที่จะสวยขึ้น เริ่มที่จะชัดขึ้นนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ เก้าสิบ เฟรมถึง หนึ่ง ร้อยสิบห้า เฟรมอยู่ประมาณนี้นะครับ เล่น High ก็กำลังดีนะครับ เล่น High กำลังดี Very High เนี่ยก็เน้นภาพสวยและนี่คือนี้ใช้ ดี แอล เอส ช่วยก็อยู่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เฟรมก็ก็โอเค พอเป็น Ultra ในโซนแบบข้างนอกนอกหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ Ultra Very High บวก ดี แอล เอส เอส นะครับ ก็ไม่ได้ต่างกับตัว Very High มากมายเท่าไหร่เลยนะครับ ไม่ได้ต่างกันเยอะแยะมากมาย มันก็อยู่ประมาณ เก้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบห้า ประมาณนี้สำหรับ Ultra Very High นะครับ ในการเล่น Assassin's Mirage นะครับ บวก ดี แอล เอส เอส Balance เข้าไปด้วย ถ้าพูดถึงในตามความคิดของผมแล้ว ผมมองว่า ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ กับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ Ti เนี่ย มันยังคงเล่นเกมแนวระดับ Triple A ได้แบบสบายๆนะครับ แม้ว่าจะไม่มี ดี แอล เอส ช่วย มันก็ยังคงเล่นได้อยู่ เห็นไหมทุกคน ผมว่ามันสามารถเล่นได้นะครับ ในตัว สามศูนย์หกศูนย์ Ti ตัวนี้ แม้ว่าในตลาดมือหนึ่งอาจจะไม่ได้มีขายแล้วนะครับ แต่ในตลาดมือสองเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะหาซื้อกันได้อยู่ แล้วผมยังมองว่าไอตัวการ์ดจอ สามศูนย์ศูนย์ Ti เนี่ย มันยังคงเป็นการ์ดจอที่ยังสามารถเล่นเกมในสมัยนี้ได้หลากหลายเกมอยู่นะครับ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ Assassin's Creed อย่างเดียว เกมอื่นๆมันก็ยังสามารถเล่นได้เยอะมากมาย แถมในตัวการ์ดจอมันก็ยังมีในส่วนของ ดี แอล เอส เอส แล้วก็ในส่วนของ Ray Tracing Frame Gen อะไรต่างๆพวกนี้ มันก็ยังคงเป็นการ์ดจอที่ยังน่าสนใจ ดังนั้น Assassin's Creed Mirage นะครับ เป็นเกมที่ไม่ได้กินสเปคอะไรมาก เขียวเล่นได้ แดงก็เล่นสนุก ดังนั้นสเปคนี้สามารถหาสั่งซื้อได้ที่ UNIQCOM นะครับผม วันนี้ไม่ได้มาป้ายยานะ แต่มาขายของด้วยนะครับ ดังนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันในครั้งหน้าลาไปก่อน สวัสดีครับ